ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เพิ่ง run through เสร็จครับ อืม แล้วก็ตอนนี้เฮียกำลังไปเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ run through มาก็ใส่ชุดกันแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็ run เลย เมื่อกี้ผมก็ run มาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมก็แอบมาอัดคลิปครับ เพราะว่าวันนี้วางแผนไว้ว่าจะให้ของขวัญวันเกิดเฮียเลยครับ กลับไปจะให้เลยครับ ก็หวังว่าเฮียจะชอบนะ อืม ไปเจอกันที่ห้องครับ
ยังไง
นี่
ว่าแล้ว
ชึบอุ้ย
เอ๊ะ
กล้อง
บอกแล้วไงไม่ต้องซื้อมา พูดเล่นๆ
เสื้ออุ้ยนี่ Happy birthday to
ขอบคุณครับอุ้ยขนลุกอ่ะขอบคุณมากเลย
you อุ้ย แป๊บนึงกลับกล้องยังไงอะ
ครับกล้องยังไง
กลับ ไม่ได้ อ่ะ
เอ
เวฟนี่
๊ ขอบคุณมากครับผม
นี่เลยอุ้ย นี่ให้เลยหวังว่าจะชอบครับ ที่บอกว่า
บอกแล้วไม่ต้องซื้อ ก็บอกว่าเล่น
ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว ที่บอกว่ามีหลายสีก็ล้อเล่นครับมีสีเดียว
ขอบคุณมากครั
นี
บ ข่อให้เจ้าภาพจงเจริญ
จะเล ย นี่ไงคิด Cartier ให้ได้ Cartier ครับ
ขอบคุณมากครับผม
มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
จุ๊บ
จุ๊บ
inbox เลย
เท่าไหร่
ไม่บอกครับให้ลองดู
ว้าว
ว้า
ขอบคุณมาก รู้ได้ไงว่าชอบสีทอง
เอ้า ไม่รู้ก็ปกติเห็นเฮียใส่สีทอง
เย้ขอบคุณครับ หนูวันนี้เฮียก็ซื้อ Cartier ไปแล้ว แล้วก็เกือบซื้ออันนี้มาแล้ว
หนูรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็บอกมีคนบอกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ mission complete ครับ ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เฮียชอบ หนูก็ดีใจครับ อืม หนูก็ไม่ต้องเกรงใจหนูด้วย หนูอยากให้เฮีย อืม เฮียก็บอกแล้วแต่ก็อยากบอกอีกครับ บอกในนี้แอบบอกในนี้ <laughs> รักเฮียมากๆเลยนะครับ อืม บ๊ายบาย